สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กันที่บูธโตโยต้านะครับในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับปีนี้นะครับทาง โตโยต้าก็มีไฮไลท์ด้วยกันหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นที่เรียกว่าเรือธงของเขาก็คือเจ้า Camry ใหม่นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็เรียกว่าออกแบบปรับเปลี่ยนพัฒนามาใหม่หมดนะครับแล้วเราก็ได้ไปทดลองขับกันมาแล้ว ก็สามารถไปดูไปชมคลิปรีวิวกันได้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในบูธของ โตโยต้าว่ามีรุ่นอื่นๆ รุ่นไหนนะครับมาโชว์แล้วก็น่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับ โตโยต้าในปีนี้ครับนี่นะครับก็คือเจ้า New Camry ใหม่นะครับที่ได้ออกแบบมาใหม่หมดนะครับตั้งแต่ด้านหน้านะ นะ ออกแบบใหม่ทั้งคันนะครับด้วยรูปโฉมที่มีความทันสมัยมากกว่าเดิมนะครับทำให้ได้รับการยอมรับนะครับยอดจองเป็นหลักพันแล้วนะนะครับสำหรับเจ้า Camry ตัวนี้นะครับปรับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งคันนะนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ รูปทรงด้านหน้าด้านท้ายนะเรียกว่าปรับมาใหม่หมดเลยนะครับรวมถึงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็ได้รับการออกแบบมาใหม่นะครับ เรียกว่าทำงานกับระบบไฮบริดที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งกว่าแต่ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ gen ใหม่ของทาง โตโยต้านะครับก็เรียกว่า ใหม่หมดจริงๆนะครับ รอบคันเนี่ยเรียกว่าสวยงามแล้วก็ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจ้า Camry ใหม่นะครับ ไปดูภายในกันนะครับ ภายในของเจ้า Camry ก็เรียกว่าออกแบบใหม่ทั้งหมดแหละนะครับเห็นไหมคอนโซลคอนโซลนี่เปลี่ยนไปเลยนะครับ นะครับ ตัวบ่งตัวเบาะนะ ก็ดูมีความสวยงามนะครับ นี่ และรถไซส์นี้นะเด่นๆของเขาก็คือด้านหลังนะครับ ที่จะเรียกว่าเน้นความกว้างขวางนั่งสบายนะครับในสไตล์ของ โตโยต้านะครับที่ได้รับความนิยมในรถไซส์นี้นะครับ เรียกว่ารถขนาด กลางไปถึงใหญ่เนี่ย Camry เนี่ยเรียกว่าจับกลุ่มนี้อยู่แน่นเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถที่เรียกว่าหรูหรานั่งสบายแล้วก็จับต้องได้นะครับสำหรับ All New Camry คันนี้ครับ ไฮไลท์สำคัญอีกคันหนึ่งในบูธโตโยต้าก็คือเจ้า GR Corolla คันนี้นะครับ ด้วยความสวยงามแล้วก็เป็นสปอร์ตนะครับในสไตล์ของ GR นะครับ เป็นรถสไตล์ ห้า ประตูนะครับเนี่ยสามารถมาดูกันได้นะครับ สีแดงนะครับ แล้วแต่งในสไตล์ของ GR นะครับ ก็คือเจ้า GR Corolla นะครับที่มีจำนวนจำกัด สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นี่ ภายในก็ในสไตล์ GR นะครับ สวยงามนะครับ มีโลโก้ GR นะครับ เบาะเป็น Alcantara นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเดินด้ายแดงนะครับ พร้อมกับโลโก้ GR นะครับ คันลงคันเร่งอ่า แป้นกงแป้นเกียร์นะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามสปอร์ตเดินด้ายแดงนะครับ มีปุ่มควบคุมการขับขี่โหมดต่างๆ มีมาให้เลยนะครับ เนี่ยด้านด้านนี้ก็อาจจะมีอารมณ์คล้ายๆกับ โตโยต้ารุ่นอื่นๆนะครับ แต่จะมีความเฉพาะในเรื่องของพวกความเป็น GR นะครับ นี่นะครับ ตัว ด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าโป่ง ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะมีโป่งนะมีโป่งมาให้นะนะครับมีโป่งมาให้แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แฮชแบ็กนะครับที่ไฟท้ายเนี่ยเป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับ Corolla นะครับ จี อาร์ นะครับ ที่เราคุ้นๆกันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยาริสนะครับที่เป็น จี อาร์ ยาริสตัวนี้จะเป็นตัวไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ มาดูเบาะด้านหลังกันนะเห็นไหม นี่ ก็สวยงามนะครับสวยงามในสไตล์ของเขานะครับ ก็มีจำนวนจำกัดนะต้องรีบเลยต้องรีบเลยเพราะว่าตัวนี้จองแล้วนะครับถึงจะได้รถนะครับไม่ใช่ว่ามีขายแบบแบบ limited นะครับตัวนี้ครับหลังคานี่เป็นคล้ายๆคาร์บอนด้านนะนะครับ อ่านะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ ที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับเจ้า GR Corolla พระเอกของค่าย Toyota ก็คงไม่พ้นเจ้า Toyota Champ คันนี้นะ เรียกว่าเป็นรถที่เหมาะกับการตกแต่งนะครับแล้วก็ราคา เป็นมิตรนะครับราคาเป็นมิตรก็คือสามารถเป็นสารตั้งต้นในราคาที่ไม่เกิน หกแสนนะคุณสามารถได้แชมป์นะครับไปตกแต่งนะครับ แล้วแต่สไตล์ของคุณเลยนะว่าคุณชอบแบบเป็นแคมป์เป็นอะไรเนี่ยข้างบนนี้ก็มีเป็นคล้ายๆเหมือนเต็นท์นะตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัว liner ใส่อะไรเนี่ยใส่ล้อแต่งก็สวยแล้วนะครับ อ่าคันนี้ คันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นการเป็นมอเตอร์โฮมนะครับมอเตอร์โฮมแบบเต็มระบบโดยใช้ body ของเจ้า แชมป์นะครับ อ่า Hilux Champ เนี่ยเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยคุ้มค่านี่นะครับกำลังฮิตกันเลยนะตัวนี้ rack ที่ขนมอเตอร์ไซค์จักรยานไฟฟ้าได้นะครับตัวนี้ก็สามารถเพิ่มเติมเข้าไปในโครงสร้างของตัวรถนะนะแข็งแรงนะนี่แข็งแรงนะ นะแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆของมอเตอร์โฮมนะครับอืมนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ มอเตอร์โฮมนะนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนห้องทำงานเคลื่อนที่นะนะครับเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ก็ว่าได้นะนี่นะครับ อ่านะครับข้างในนะ นี่ นี่คือ ภายในนะครับของเจ้า มอเตอร์โฮม Hilux Champ เออโอเคนะเนี่ยมีที่นั่งทำงานนะครับมีทีวีนะครับมีโต๊ะสำหรับนั่งดื่มกาแฟก็ได้นะครับนี่มีที่เก็บปรินตรงปรินเตอร์นะครับนี่ตรงนี้เป็นระบบไฟของเขาก็ออกแบบมาดีเลยทีเดียวแถมมีห้องครัวด้วยอ่ามีห้องครัวนี่ตัวนี้สำคัญ ห้องน้ำมีมาให้ด้วยนะครับมีห้องน้ำมาให้ด้วยกว้างขวางมีฝักบัวด้วยนะเรียกว่าคันนี้ไปต่อเชื่อมระบบไฟระบบน้ำที่ไหนก็สามารถใช้งานได้นะครับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งที่เขาทำมาให้มีแอร์ด้วยนะครับทำมาให้เป็นตัวอย่างในการใช้งานของเจ้า Hilux Champ นี้เป็นออฟฟิศเคลื่อนที่คันนี้เป็นร้านขายของอ่านะครับป๊อปคอร์นนะครับคันนี้เป็นร้านขายป๊อปคอร์นนะครับก็สามารถออกแบบแล้วก็สร้างไอตัวตู้ข้างหลังเนี้ยได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าคุ้มค่านะครับเรียกว่าเป็นรถที่ไม่ใช่รถนะ เพราะส่วนใหญ่รถเราซื้อมาจะรถเป็นลอลิงนะแต่ตัวนี้คือสามารถสร้างอาชีพสร้างงานให้เราได้นะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของทาง Hilux Champ นะครับตัวนี้ก็เป็นขายป๊อปคอร์นนะดูฟังก์ชันเขานะครับมีตู้ทำมีอุปกรณ์ต่างๆเพียบเลยนะครับเชื่อมไฟได้นะครับเนี่ยสามารถออกแบบเชื่อมจุดต่างๆได้อย่างดีเลยนะครับ นี่ก็คือ อันนี้ความอเนกประสงค์ของเจ้า Hilux Champ นะครับนี่นะครับก็เรียกว่าภายในบูธของ Toyota นะครับก็จะมีมาโชว์กันเพียบนะครับเนี่ยก็คือยาริส เอทีฟนะครับที่รับการตกแต่งกับชุดแต่งโมเดลลิสต้านะครับราคาก็หกเก้าเก้านะครับเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว หกเก้าเก้า เหมือนกันเป็นชุดแต่งเหมือนกันตัวนี้เป็นรุสโซนะครับ อ่าก็เลือกตามสไตล์เขาตัดตกแต่งมาให้เราเรียกว่าไงเดียเป็นตัวอย่างว่าเยอะเลยนะครับตัวนี้เป็นยาริสนะครับยาริสที่เป็น X Urban นะครับ ก็นี่เรียบร้อยพร้อมชุดแต่งหกเก้าเก้าเหมือนกันราคามาตรฐานหกเก้าเก้านะครับสวยงามจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Fortuner นะครับที่ตกแต่งมาเป็นตัวอย่างนะครับก็เน้นความสปอร์ตนะครับในสไตล์ของ Fortuner นะครับนี่ตัวนี้ตัวสำคัญตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น Fortuner Leader S นะครับที่เรียกว่าเป็นรถ Fortuner ที่มีออปชั่นประหยัดนะครับเป็นเจ้าของง่ายในราคานี่ หนึ่งล้านสองแสนกว่าๆเองนะครับปกติ Fortuner จะราคาแรงกว่านี้นะครับคันนี้คือจัดออปชั่นมานะครับเพื่อให้ ทางลูกค้าเป็นเจ้าของได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ล้อเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าแตกต่างจากรุ่นพวก Legender นะครับตัวนี้นะครับอ่านี่โลโก้เขา Leader นะครับตัวนี้เราก็รีวิวแล้วนะครับสามารถไปดูรายละเอียดได้เลยในคลิปของเรานะครับเราจัดไว้ให้เต็มๆแล้วนะครับ ไปดูภายในกันเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเจ้า Fortuner Leader นะครับ เนี่ย เป็นเบาะผ้านะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าซึ่งก็มีลายที่เรียกว่า ถ้าได้ไปนั่งดูแหละแล้วก็จะรู้เลยว่ามันนั่งสบายเลยนะครับคอนโซลคอนโซลต่างก็เป็นเนี่ยดำเงามาแล้วนะไม่ใช่ว่าตัดออกหมดนะเป็นออปชันที่เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับเพียงพอการใช้งานแล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับนี่นะครับบางสิ่งบางอย่างเขาก็ตัดทอนออกไปนะซึ่งบางอย่างก็ก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้นะนะครับเอาจริงๆแล้วถ้าคนใช้รถจริงๆจะรู้ว่าบางอย่างเราซื้อมาเราไม่ได้ใช้แต่คันนี้เรียกว่าจัดออปชันมาเพียงพอกับการใช้งานนะครับ ตำแหน่งแอร์ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าอิสระนะเนี่ยมีมาหมดเลยนะตามหลังคาด้านหลังก็มีมาให้นะครับเป็นเบาะยังเป็นเบาะห้อยเหมือนเดิมนะครับด้านหลังแถวสามแต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ใช้งานได้คุ้มค่าสำหรับ Fortuner Leader S คันนี้ครับ และในบูธของ Toyota เราจะเลยมองผ่านไปไม่ได้ก็คือเจ้า Hilux Revo นะครับซึ่งเป็นรถยอดนิยมของทางค่ายเขานะครับก็มีหลายรูปแบบมีทั้งแคปมีทั้งสี่ประตูนะแล้วก็มีการตกแต่งในหลายสไตล์นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นตัวแคปนะครับที่เป็นมาตรฐานนะครับก็ตอนนี้ก็ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับอ่าก็เรียกว่าสามารถใช้การใช้การกันได้นะครับ สำหรับรถ Toyota เนี่ยเขาก็จะมีนี่ด้วยนะคินโตะก็คือการเป็นเจ้าของ ของ Toyota เนี่ยก็สามารถมีเช่าซื้อเช่าอะไรได้ก็ไปศึกษากันดูไปติดต่อน้องๆเซลล์ดูนะครับว่ามีระเบียบการยังไงนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นรถตัว Revo นะครับนี่ครับตัวนี้คือพระเอกอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ จี อาร์ นะครับเป็น จี อาร์ Hilux Revo GR Sport นะครับตัวนี้ก็ราคานี่หนึ่งสี่แปดเก้านะครับเรียกว่าสวยหล่อมาจากโรงงานนี่ตรงนี้นะโดดเด่นมากนะครับแล้วก็มีล้อมาให้นะตัวนี้แต่งโชว์มานะครับล้อเดิมเขาก็สวยนะนะครับนะตัวนี้จะดุดันกว่านะครับแล้วก็มีการแต่งตัว rack หลังคาต่างๆมาให้ด้วยนะครับ นี่ข้างหลังก็จะมีตัว sport bar แล้วก็ตัวเป็นคล้ายๆเหมือนตัวคอกเนาะนะครับที่ทำเหล็กแล้วก็สวยงามดีนะครับตัวนี้ก็คือเจ้า Hilux Revo GR Sport ครับ สำหรับเจ้า Hilux Revo เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าในสนามแข่งเขาก็ไม่ธรรมดานะนี่นะครับ สำหรับเจ้า Revo D นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่แต่งแล้วก็ตัวลงสนามนะฝากระโปรง Kevlar นะครับตามสมัยนิยมนะนี่นะครับล้อนะครับโหลดนะครับ ทรงก็ใช้ได้นะทรงก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับวัยรุ่นสร้างตัวนะนี่นะครับจัดเต็มมาเลยอันนี้ก็แต่งมาให้ดูนะครับเป็นตัวเรียกว่าตัวอย่างแล้วกันตัวอย่างในการตกแต่งเจ้า Hilux Revo นะครับ นี่อ่าล็อกล็อกล็อกนะครับภายในเขาใส่เบาะนะใส่เบาะใส่ Kevlar ใส่อะไรต่างๆเนี่ยก็ดูสวยงามสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า Hilux Revo นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเจ้า Toyota Veloz นะครับที่เรียกว่าก็มีการใช้งานที่อเนกประสงค์แล้วก็ ใหญ่โตพอประมาณนะสำหรับครอบครัวที่เรียกว่าเป็นครอบครัวใหม่นะครับไม่ใหญ่ไม่ได้ต้องการรถที่มันเถอะทะมากตัวนี้ก็น่าสนใจ Veloz นะครับ ก็เบาะแบบสามแถวนั้นนะสามแถวนั่งได้สบายๆนะ สามแถวนะครับกว้างนะเนี่ยช่วงว่างนะกว้างแล้วก็ช่ององค์ช่องแอร์นี่ไหมโตโยต้าเนี่ยช่องแอร์ก็ค่อนข้างโดดเด่นที่เก็บของก็โดดเด่นนะครับตัวเบาะหลังนะพับได้นะครับก็สามารถพับให้มันอเนกประสงค์แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานได้ตัวนี้ก็คือ Toyota Veloz ครับ สำหรับเจ้ายาริสคอสเนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ผมว่าเป็นรถที่มีความคุ้มค่านะ ราคาแปดเก้าเก้านะครับแปดเก้าเก้าได้อะไรบ้างได้ชุดแต่ง เนี่ยได้ชุดแต่งตามนี้นะครับแล้วก็เป็นรถที่มาจากโรงงานเลยหลังคาดำนะครับนี่สวยงามนะครับเป็นสีขาวนะครับล้อโทนออกดำชุดแต่งรอบคันนะครับเป็นไฮบริดด้วยนะครับเป็นไฮบริดเรียกว่าประหยัดคุ้มค่ากับเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็สบายใจในการใช้งานด้วยเพราะว่าเป็นรถของโตโยต้านะครับศูนย์บริการเพียบนะครับทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ ภายในก็ถือว่าไม่ได้เล็กอะไรเลยนะกว้างแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระดีด้วยนะครับ ภายในเขาจะดูทันสมัยกว่าบางรุ่นนะนะครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งออกแบบใหม่เปิดตัวมาไม่นานเอางี้แล้วกันการออกแบบคอนโซลคอนโซลก็เลยดูแบบดูมีความทันสมัยดูสวยงามนะครับเนี่ยตัวเบาะตัวเบาะเห็นไหม อ่าก็ที่เรียกว่า ออปชั่นต่างๆเดี๋ยวนี้นะอุปกรณ์ความปลอดภัย ฟังก์ชันต่างๆของ Toyota เนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะครับนี่นะครับดูการตกแต่งสวยงามใช้ได้เลยนะเรียกว่าคุ้มค่าในราคานี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Cross นะครับนี่ข้างหลังก็ถือว่านั่งใช้งานได้ตัวนี้จะไม่ใช่แบบสามแถวนะตัวนี้จะเป็นแบบแค่นี้นะครับที่สำคัญเนี่ยฮะรถเล็กๆอย่างนี้มีตัว Panoramic ด้วยตัวนี้นะครับ สามารถเปิดรับแสงรับอะไรได้นะครับอ่าก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าน่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับเจ้ายาริสครอสรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นอกจากเจ้ายาริสเอทีฟที่ตกแต่งมาในหลายรุ่นนะก็คือตัวนี้ Altis จี อาร์ Sport นะครับ ก็เรียกว่าสวยงามนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วยนะ เพิ่งเปิดมานะครับ ก็มีการปรับเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในสไตล์ของ Toyota เขานะครับ ก็รูปแบบก็เน้นความสปอร์ตเห็นไหมหลังคาดำหลังคาดำชุดแต่งดำนะครับ นี่นะครับ มีโลโก้ GR Sport นะครับ แล้วก็เป็นไฮบริดด้วยนะครับ ไฟท้ายดำนะครับ ภายในดูภายในกันนะครับ นี่ภายในก็เน้นความสวยงามเห็นไหมสไตล์การตกแต่งก็จะดีขึ้นไปอีกถ้าเป็น GR Sport เนี่ยก็จะมีความสปอร์ตสมชื่อเขาก็คือการเดินด้ายแดงนะครับ นี่โลโก้โลโก้นะครับ มากันเพียบ ตัวเบาะนั่งเนี่ยดูกระชับนะ และที่สำคัญตอนนี้คือมีตัวปั๊มคำว่า GR ด้วยนะครับ นี่นี่ก็คือรายละเอียดเล็กน้อยของเจ้า Corolla GR Sport นะครับ
โดยในปีนี้นะครับนอกจาก Toyota จะจัดแสดงรถแบบหลากหลายรุ่นแล้วนะครับ ยังมีโปรโมชั่นว้าว สอง ต่อนะครับกับ CARNIWOW นะครับก็คือเป็นเทศกาลการออกรถสุดว้าวนะครับเรียกว่าส่วนลดต่างๆเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับรับส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น บาทนะครับหรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือแลกรับรางวัลต่างๆ มากกว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับทองคำแท่ง iPhone นะครับหรือบัตรเซ็นทรัล gift card มูลค่า สองพัน บาทนะครับ เรียกว่าสนใจก็สามารถมาเยี่ยมชมรถยนต์โตโยต้าได้ที่บูธโตโยต้าในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีครับ